จับเวลาค่ะ
หินปูน
เลยนะคะหนึ่งสอง
หินปู น
<laughs> ปรบมือให้หน่อยค่ะ ค่ะและผู้ชนะของเราก็คือพี่กุ้งนะคะได้รับรางวัลจากโปรเดนไปนะคะผู้ที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากแล้วก็คราบหินปูนนะคะโปรเดนช่วยได้ค่ะมาพบกับยุ้ยแล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้ในอาทิตย์หน้านะคะปรบมือให้พี่กุ้งด้วยค่ะ
อย่างนี้ต้องบวก นี่ก็บวก นี่ก็บวก บวกให้มั่นใจเต็มร้อยด้วยโปรเดน Professional Dental Care ขจัดกลิ่นปากลึกถึงต้นตอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสาหร่ายทะเลสายพันธุ์พิเศษในมหาสมุทรอาร์กติก ผลิตจากธรรมชาติ 100% โดยไม่มีการปรุงแต่งสารเคมีใดๆ เพียงรับประทานโปรเดนวันละ 2 แคปซูล สารธรรมชาติในสาหร่ายแอสโคฟิลัมโนโดซัมจะถูกดูดซึมปะปนอยู่ในน้ำลาย ออกฤทธิ์สลาย และป้องกันการเกิดคราบหินปูน พร้อมขจัดแบคทีเรียในช่องปากอย่างมีประสิทธิภาพตลอดเวลา เพียง1สัปดาห์คุณจะรู้สึกได้ถึงความสดชื่นภายในช่องปากยามเช้า และหากรับประทานเป็นประจำ ปัญหากลิ่นปากก็จะไม่กลับมารบกวนจิตใจคุณอีกต่อไป โปรเดนขจัดกลิ่นปากลึกถึงต้นตอ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง โทร 028316886 ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ ย้ำ 028316886 โปรเดนขจัดกลิ่นปากลึกถึงต้นตอ
ต้องขอบคุณพี่หมอกอล์ฟมากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์แนะนำดีสกินให้อะค่ะ
แหมเห็นไหมนะครับบอกแล้วว่าลองแล้วจะต้องติดใจ
ก็อะไรจะดีขนาดนั้นล่ะคะทั้งลบรอยฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนต้านมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านสิวอีกด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวลบรอยเหี่ยวย่นอีกนะครับแล้วก็รู้ไหมครับว่ามันเป็นนาโนเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นซึมง่ายไม่เหนอะหนะที่สำคัญผ่านการตรวจสอบจากอย.แล้วนะครับ
อื ม ดีแบบนี้ลืมไปเลยค่ะที่ทำอะไรแพงๆแล้วก็มีผลข้างเคียงอะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะหาอะไรที่ดีๆต่อผิวก็อย่าลืมดีสกินนะครับ
ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ช่วงรับแขกสนับสนุนโดยดีสกิน ผิวดีง่ายๆ ไม่ต้องเลเซอร์ ไม่ต้องยุ่งยากในขั้นตอนเดียว โอเคครับ ตอนนี้คุณผู้ชมครับ ต้อนรับกลับสู่ช่วงรับแขกนะครับ ตอนนี้แขกรับเชิญสาวสวยของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับขอต้อนรับพี่ฝนพานิสากังสดาลเจ้าแม่เกมโชว์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีหมอกอล์ฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าครับพี่ฝนสบายดี
สวัสดีน้องยุ้ยค่ะ สบายดีค่ะ
ค่ะ
นะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสุขภาพ
ก็สุขภาพดีขึ้นค่ะ ก็คือมีการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
อืม
ก็จากงานประจำใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ดูแลตัวเองมากขึ้นช่วงนี้
ปัจจุบันแล้วเนี่ยตอนนี้ทำงานหลักอะไรครับ
งานหลักนะคะก็เป็นประชาสัมพันธ์นะคะ อยู่ที่
อืม
ครับ
สำนักงานสถิติแห่งชาติ
อ่า
อ๋อ
ทำงานราชการมาปีนี้ขึ้นปีที่8แล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
รับราชการมา
ตอนแรก
เสียงต้องสวยแน่ๆเป็นประชาสัมพันธ์
เป็นประชาสัมพันธ์ค่ะก็มีหน้าที่ติดต่อประสานงาน
ค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน แล้วก็ ออกงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นโฆษกสำนักงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนแรกน้องยุ้ยนึกว่าเป็นเจ้าแม่หวยเจ้าแม่อะไรเพราะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
พอพี่หมอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเจอเจ้าแม่วัน
นะ เจอเจ้าแม่
อ๋อ
นี้
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าแม่เกมโชว์
เพราะว่าพี่ฝน พี่ฝนเล่นเกมโชว์มาหลายรายการมากแล้วจำได้ไหมว่าตอนนี้เล่นมาประมาณกี่รายการครับ
อ๋อนี่นะคะ
ก็เล่นมา30รายการ
30 แล้ว
โอ้โห 30รายการ
น่าจะมากที่สุดในประเทศไทยแล้
โอ้โห
โอ้โ
วอ่
ใช่เราเป็นเจ้า
หสุดยอด
า
พ่อและเกมโชว์นะเราเล่นนะแต่เราก็ยังเล่นได้ไม่ถึงพี่ฝนเนี่ยนะ
เออ
ค่ะ
เกมแรกพี่ฝนเล่นเกมอะไรมาก่อนจำได้ไหมครับ
เกมแรกเลยจริงๆ ถ้าเกิดเอาตั้งแต่อนุบาลเนี่ย
อ่ะ
อนุบาลหนึ่ง
อืม
จริงอ่ะ
คุณครูคัดไปออกรายการน้องหนูช่องสาม
อืม
สงสัยผมจะ
อันนั้นเป็นเกมแรกในชีวิตเลย
สงสัยผมจะยังเกิดไม่ทัน
4 ขวบ
4 ขวบของพี่ฝน
โอ้โห
อ้าวไปแข่งดื่มนมดื่มนมอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นเกมแรกแต่เกมที่เริ่มเข้าสู่วงการการเล่น
โอเค กับ
ค่ะ
เกมโชว์นี่คือเกมโซนค่ะ
เกมโซนอ๋อที่มีพี่วิลลี่มอริสเค
พี่วิลลี่กับมอริสเค
นี่เกิดทันกัน
ทางช่องเก้า
เออเกิดทันคุยรู้เรื่องกันสองคน
อ่าที่ เข้าตู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือ
แล้วก็กระซิบกระซาบบอก
ใช่เขาจะให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยสมัครไปเล่นร่วมกับ
ใบกัน ครับ
อืมค่ะ
ดาราค่ะคือในหนึ่ง
อืม
อืม
เทปจะมีแขกทางบ้านแค่หนึ่งคนนอกนั้นจะ
อืม
เออ
เป็นดาราหมดเลย
โอ้โห
ก็คือเกมนั้นเป็นเกมแรกที่ออกแล้วก็ได้เงินแล้วคือเป็นเกมที่เล่นแบบจริงจัง
อืมค่ะ
แล้วเกมไหนประทับใจที่สุด
อืม
ถ้าให้พูดถึงความประทับใจค่ะน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเธอเป็นเจ้าแม่แฟนพันธุ์แท้ของเกมโชว์ด้วย
อืม
เพราะว่าเป็นเกมที่ทำให้ทุกคนรู้จัก พี่ฝนมากขึ้นนะคะ
เออ
คือเราเล่นเกมมาเยอะแต่ว่าแฟนพันธุ์แท้เหมือนเป็นการการันตีได้เป็น
อืม
อืม
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ในหัวข้อเกมโชว์
โอ
อืมโ
แล้
้
ห
วก็เป็น double แชมป์คือเป็นแชมป์สองสมัยด้วยอะค่ะ
เยี่ยมเลยไม่มีใครมายึดได้
ซึ่ง ใช่ของรางวัลเพียบเลยใช่ไหมคะที่บ้าน
ใช่
ค่ะ ก็มีของรางวัล
นะเดี๋ยวก่อนจะดูของรางวัลเราบอกท่านผู้ชมให้ phone in ก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่อยากคุยกับพี่ฝนนะครับเทคนิคการเล่นเกมโชว์นะครับ
ค่ะ
อ่า
หรือเรื่องของการ
ค่ะ
ทำตัวเองให้สดใสสนุกสนานนะครับโทร phone in เข้ามาได้เลย
<laughs>
023383837 เพราะว่าเรามีรางวัลจากสำนักพิมพ์ นี่ครับสำนักพิมพ์คิดดีนะครับพี่ฝนมีต้องหลาย
ติงกูดนะ
อ๋อ
เล่ม
คะ
ค่ะ
ตั้งแต่โรงพยาบาลธรรมชาตินะครับ
อื
ค่ะ
หรือว่ารู้
ม
ความลับ
แบบเป็ดเก่งแบบปราชญ์
ค่ะแล้วก็ความลับอยู่ในหัวนะคะ
ใช่นอกจากนี้นะครับก็โทรเข้ามาได้คุยกับพี่ฝนแล้วนะครับสอบถามถึงเทคนิคต่างๆได้
อ่า ค่ะ รวมไปถึงนะคะร้านเกวนสวีทก็ยังมีขนมลาดูนะคะยังแจกอยู่นะคะ10 สายแรกเท่านั้นโทรมา
ใช่ 10สายแรกที่โทรเข้ามานะครับจะได้รับขนมลาดูไปบูชาองค์พระพิฆเนศเลยนะครับเพื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เชื่อให้งานของเราเนี่ยสำเร็จได้มากขึ้นพี่ฝนเคยบูชาไหม
อืม ค่ะ
ก็ปกติ
เวลาที่ไหว้พระพิฆเนศนะครับ
ก็บูชาอยู่นะ
ค่ะ
บูชาอยู่
คะ
ค่ะโทร
นะ
ค่ะ
ไปที่เบอร์ 081 นะคะ 123 4526 นะคะร้านเกวนสวีทค่ะ
10สายแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้รับขนมลาดูไปบูชาองค์พระพิฆเนศครับกลับมาคุยกับพี่ฝนกันต่อเมื่อกี้บอกว่ามีรางวัลเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเอาโชว์ตัวอย่างหน่อย
ค่ะ ค่ะ ตัวอย่าง
ค่ะ
นี่อันนี้อะไรครับพี่ฝน
อันนี้เป็นถ้วยมือค่ะ trophy แฟนพันธุ์
ด้วยมือนี
อืม
แท้ค่ะ
่
นี่แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้
ค่ะ ซึ่งจะระบุหัวข้อ
ปี2ปีซ้อนนี่ครับที่บอก
ค่ะอันนี้จะเป็น double แชมป์ในปีเดียวกันนะ
double แชมป์อ๋อ
อืม
คะในปี 2006 นะคะ
ปีเดียวกันนะครับ 2006
แล้วก็ได้เข้าสู่รอบ final ของ Fan of the Year ด้วยนะคะ
โอ้โห
โอ้โหนะคะ
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ได้เข้ารอบ final ค่ะ
ใช่แต่ว่าเทคนิคของการที่จะเล่นเกมให้สนุกแล้วทรงพลังนี่พี่ฝนทำไงฮะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าทำให้ดูฮาตลอดเนี่ย
<laughs> คืออย่างน้อยคือจะแนะนำว่าคนที่อยากจะสมัครไปออกรายการเกมโชว์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะควรจะมีการเตรียมตัว อันนี้หมอกอฟก็น่าจะเนาะ
อืม
เ
นะคะ
ค่ะ
ตรียมตัวนิดนึงหาข้อมูลเบื้องหลัง
พี่ฝนคือต้องมีการเตรียมตัวคือ
ค่ะ
เบื้องลึก
บางคนเนี่ยที่ขัดอกขัดใจคือไปออกรายการเขาแต่ไม่รู้จักรายการเขาเลย
เออ
เพื่อนบอกให้มาอะไรอย่างเงี้ย
ตายละ
เออ
เล่นยังไงรายการเป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลยนะคะอยากให้ศึกษารูปแบบเกม
อืม
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวสักนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปออก
เออ ค่ะ ต้องมีความรู้ด้วยเออ
รูปแบบรายการใช่เพราะว่าก่อนที่คุณจะได้ออกหน้าจอทีวีเนี่ยจะมีการคัดเลือกการ
ครับ
อืม
casting การสัมภาษณ์
เออ
ค่ะไม่ใช่ว่าสมัครไปปุ๊บคุณจะได้ออกเลยมีขั้นตอน
แล้ว
อ่า
เวลาไปสัมภาษณ์ถ้าเกิดสมมุติเราบอกว่าเราเคยเล่นเกมมาแล้วล่ะครับ
ค่ะคือเวลาไปสัมภาษณ์นี่อยากให้แสดงความเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
อืม
นะคะให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทางรายการเนี่ยเขาจะคัดเลือกจากบุคลิกและความเป็นตัวคุณนะคะ
อืม
อือฮึ
ความโดดเด่นคิดว่ามีอะไรโดดเด่นความสามารถพิเศษอะไรที่จะ present บางคนอย่างพวกร้องเพลง
ค่ะ อ่า อ่าค่ะ
acting อะไรอย่างนี้หรือการพูดการอะไรอย่างนี้ก็
อืม
โชว์ได้เลย
ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษอย่
ค่ะ
เต้น b-boy อะไรก็ได้บอกว่า
างพี่ฝนนี่มีอะไรนะความสามารถพิเศษที่เคยไปบอกตอนที่ไป
เออ
casting
จะมีการเล่นลำตัดประยุกต์
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ
มันก็สุดยอดเลยนะพอพูดว่าลำตัดประยุกต์นี่
สุดยอดละเออ
คือโชว์ของท่านอื่นอาจจะแพ้ไปแล้ว
สัก
ทีมงานก็จะอยากด
หน่อยได้ไหมพี่ฝน
ู <laughs> ประมาณแบบ
ประโยคนึงเหรอ
เดี๋ยวเราจะเป็นฉิงฉับให้
ได้ค่ะ
<laughs>
ชื่นจิตนี่ก็ไรชื่นใจที่มาวันนี้ ชื่นจิตนี่ก็ไรชื่นใจที่มาวันนี้มารายการคุณหมอสตอรี่รายการดีๆให้ผู้ชมสุขใจ
คืนจิต
เอ
ประมาณนี้นะคะ
ต้องเอชาชา
<laughs> เอชา
ค่ะประมาณนั้น
ชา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 น้อยแม่
นะคะ สุดยอด
ค่ะคือรายการการลำตัดประยุกต์นี่คือจะสามารถปรับเปลี่ยน
<laughs> ครับ เหมือนเอากลอนมา
อ่า
adapt กับ
ใช่ค่ะ
อ่า
วัฒนธรรมปัจจุบัน
คือเราไปออกรายการไหนเราก็จะปรับเปลี่ยนชมรายการอะไรอย่างนี้ซึ่งอันนี้คือจะได้ผลมากๆเป็น
อ๋อ ใช่เพราะว่ารายการไหนเขาถูกชมเขาก็อยากเชิญ
อืม ใช่
สนใจ
เรา
เขาก็อยากเชิญ
สนใจนะคะคืออยากให้หาความสามารถที่โดดเด่นแตก
ใช่ไหม
อืม
ต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พยายามเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องพยายามแบบว่าเฟกหรือพยายามแบบโอ้บางคนต้องพยายามแบบต้องให้ดูมั่นใจดูดีจะกังวลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ครับ
ค่ะบางคนอาจจะเรียบร้อยคุยไม่เก่งไม่กล้าแสดงออกแต่ว่าคุณก็เอ้ยเขามองแล้วว่าคุณก็น่าสน
อ่า
เออเออ
ใจดีนะอีกแบบนึงอะไร
อ่า
ไปยืนนิ่งอย่างนี้เหรอครับไปยืนนิ่งในรายการยืนร้องไห้ได้รางวัลแต่
อย่างเงี้ย อาจจะไม่นิ่ง
เขา
ร้องไห้
มากอาจจะดูแบบว่า
คงจะบอกว่ารีบกลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ย
เรียบเรียบแต่ว่าก็อย่าลืมว่าการออกหน้าจอโทรทัศน์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องสนุกสนาน
อืม
อืม
ส่วนใหญ่จะ character ของความสนุกสนานจะได้รับคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ผู้
อืม
ใช่
ชมดูแล้วไม่เปลี่ยนช่องหนี
อ่า
โอ้จริงด้วยนะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าท่านผู้ชมนี่มีทางเลือกเยอะนะคุณหมอกอฟ
มีหลายช่องมากเลยครับ
พอดูปั๊บหนึ่งอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือการไปเล่นเกมเนี่ยเราไม่ใช่ดารา
อ่า
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้จักเราเปิดมาอันนี้ใครอะไรไม่รู้
อืมอืมอืม
อ่า
เปลี่ยนดีกว่า ไปดูซิทคอมไปดูอะไรอย่างอื่นดีกว่า
อืม อ่า
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องพยายามทำให้รายการเขาสนุก
อืม
ก็จะได้รับคัดเลือกการเล่นเกมก็อย่างที่บอกต้องมีการเตรียมตัวมีสมาธิ
อืม
ค่ะ
ในการเล่นเกมนะคะมีความตั้งใจคือเรา
คิดถึงเงินรางวัลมากขนาดไหน
อ่า
เงินรางวัล
คือจำเป็นไหมว่ารายการนี้ที่เราจะไปเล่นต้องเงินรางวัลเยอะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สำหรับตัวพี่ฝนเองคือจะมองว่าเราดูรายการนี้แล้วรู้สึกสนุก
ๆอือฮึ
อืม
เราอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้คือเรานั่งดูทางบ้านรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ยากนะเราตอบได้
อ่า เออ
เออเออ
เราอยากไป
น้องยุ้ยอย่างเงี้ยเอ้ยง่ายอะตอบได้
<laughs>
เออ
อะ
เออ
ชิวๆใช่ไหม
สมัครไม่ดีกว่าอยากไปเล่นเกมบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะอยากให้ผู้ชมที่ดูทางบ้านคือเหมือนว่าเรารู้สึกว่าเราทำได้
ค่ะ
เออ
อ่า
อยาก
มั่นใจไว้ก่อน
บางคนบอกออกเกมโชว์นี่กลัวหน้าแตก
กลัวไม่ได้แล้วตกรอบอ่ะตกรอบแล้วอายกลับบ้านอ่ะ
กลั วคนหาว่าโง่อะไรอย่างนี้ไม่รู้
เออ
อ่า
เรื่องอะไรอย่างนี้ทำไมง่ายๆตอบไม่ได้คือจะบอกว่าไม่มีใครที่รู้ทุกอย่างนะคะ
อ่า
ครับ
อ่าค่ะ
ไม่รู้ก็ไม่ผิดนะคะไม่เป็นไรคืออยากให้แบบว่าได้
อืม
ไปแสดงความสามารถแล้วก็ได้เข้าร่วมรายการอะไรอย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
ใช่ถึงดูว่าโง่แต่ฉันเล่นแล้วฉันได้ตังค์อ่ะ
อืมใช่ค่ะ อืม
เป็นประสบการณ์ที่หลายๆคนแบบการที่ได้มาออกหน้าจอทีวีทุกคนภาคภูมิใจนะแล้วก็ได้มาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาทำไมอ่ะโง่แล้วได้เงินอ่ะ ใช่ ใช่ครับ
จะบอกว่าคนแถวนี้ก็เคยไปเล่นเกมมาเหมือนกัน
โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะ
เยอะคุณหมอกอฟเขาก็
<laughs> แล้วคนนี้ก็เป็นแฟนคลับเขาด้วย
ใช
ก็เยอะก็
่
อ่า
ติดตามอยู่
ก็ช่วยๆกันเป็นแฟนคลับของกันและกัน
ก็เชียร์คุณหมอกอฟอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็ชอบทำกิจกรรมชอบเล่นเกมเหมือนกัน
นะครับของก๊อฟนี่
อืม
คุณอัจฉริยะข้ามคืนของพี่ฝนนี่แฟนพันธุ์แท้
อืม
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
อ่า
เรามีคลิปแฟนพันธุ์แท้เนี่ยนะครับที่พี่ฝนเคยไปเล่นมา
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอามาโชว์หน่อยซิว่าพี่ฝนเนี่ยตอนนั้นไปเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างฮาขนาดไหนลองดูคลิปกันครับ
ค่ะขอดูหน่อยอยากดู
เสียงปรบมือก็ต้องถือว่าต้องปรบมือให้อย่างเต็มที่นะเพราะถือว่าเจอโจทย์ยากนะฮะโจทย์ยาก
รู้ข้อมูลเดียวค่ะ
แชมป์ได้ไหมฮะ
รู้ข้อมูลเดียวเท่านั้นค่ะ
ของอันไหนฮะ
รู้ไม่ครบ รู้อันแรกค่ะ
อันแรกคือของผู้ใหญ่
ใบหน้าแรกของเกมทศกัณฐ์ค่ะ
คือ
เจิมศักดิ์ปิ่นทองค่ะ
ถูกต้องนะครับโอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้
โอ้โหพี่ฝน
ไหนทำท่าดีใจให้ดูหน่อย
ทำท่าให้ดูหน่อยสิ
ท่าเยอะมาก
ยังไงอ่ะ
เยอะเยอะ
ก็หมุน
เต็มที่เต็มที่เลย
ค่ะ
เออแต่จำได้ว่าตอนนั้นดูกับพี่ฝนก็เฮอยู่ที่บ้านเหมือนกันนะ
นะ
อืม
แน่นอนนะคะคือแบบว่าแฟนๆก็จะชอบในลีลาการเล่นเกมของเราซึ่ง
อืม
เออ
แบบว่า
ครับ
สนุกสนาน
อืม
ใช่
เฮฮา
ใช่
โอเวอร์ขำขันอะไรอย่าง
อืม
นี่ไงเรามีตัวโล่ด้วยใช่ไหมเขา
เงี้ย
เออ
เรียกว่าโล่ป่ะพี่ฝน
เป็น
ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ย
แผ่นทองใช่ค่ะเป็นแผ่นทองเป็นรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาให้มาเลยนะครับ
อ่า
ของปี2006
ใช่ คือจะค่อนข้างเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่
โอ้สุดยอดมาก
character จะไม่เหมือนท่านอื่นๆปกติคนจะมองว่าแฟนพันธุ์แท้จะต้องทรงภูมิ
อือฮึ
ต้องเรียบร้อย ต้องเคร่งขรึมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
แต่เจอพานิสาเกมโชว์นี่กรี๊ดตลอดเลย
confirm นั่งใกล้ๆนี่แบบชีห้าวมาก
เป็น เนอะเป็นสาวเสียงพลัง
ตอบถูก ตอบ
เสียง
มาก
ถูกเกี่ยวเจ๊
พลังมาก
เกี่ยวอะไรเงี้ยเขาจะมีฉายาว่าเจนกเวท
ๆโอ้
อ๋อตอบถูกก็กรี๊ดกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนก็
เออค่ะ
เออ
อุ้ยดูแล้วมันเว้ยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ชอบ
แล้วก็ชอบติดตามเพราะว่าด้วย
แล้วท่าไม่ซ้ำกันเลยนะแต่ละข้อเนี่ย
อ๋อ overacting ตลอดเฮฮาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ไหมครับแล้วจริงๆแล้วประโยชน์ของเกมโชว์พี่ฝนว่ามีไหม
ค่ะ
เกมโชว์ทำให้เราได้ฝึกสมองนะ
ครับ
พี่ฝนคิดว่าคือเป็นการที่ทำให้เราเป็นคนที่ active กระตือรือร้นแล้วก็ยังไงกระฉับกระเฉงคือมันต้อง
ค่ะ
alert ตัวเองตลอด
อ
อื
ื
ม
ม
เวลาเล่นเกมจะไปยืนทื่อเหนื่อยๆอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ไม่ได้นะดูแบบ
ค่ะ
สมองเลยต้องคิดตลอดนะคะคำถามฟังมีสมาธิตอบประเมินในการแข่งขันว่าตอนนี้เรานำหรือเราตามคู่ต่อสู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยคือ
ไม่สนุกนะ
อืม
เราต้องแบบอยู่ในเกมตลอดแล้วก็มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะเงินรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ใช่
อืม
เราสนใจตรงนั้น
ค่ะ
และรายการที่ได้รางวัลสูงที่สุดคือ
ด้วย รายการที่ได้เงินรางวัลสูงที่สุดคือรายการแชมเปี้ยนเกมค่ะ
ค่ะ อ
เกมืนี้คือ
ม
เป็นเกมที่